นะคะเพิ่งลงมาค่ะ ลงเมื่อวันที่สวีเดน แต่ว่าอยู่เมืองแม่น้อยอยู่นะคะ ลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2560 หรือที่สวีเดนปี 2017 หิมะแรกเนาะก็บ่ค่อยหลายปานใดเพิ่งลงนะคะของวันแรกของปีนี้ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันค่ะ ด้านหลังบ้านยังบ่หลายค่ะ วันแรกเนาะ ลงนิดหน่อย เชื่อว่าต่อไปมันจะลงหลายขึ้น ความหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ ดูบรรยากาศข้างนอกนิดหน่อย เดี๋ยวน่าจะถ่ายตอนที่มันหนาๆให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันลงบ่ทันได้หลาย ลงไปประมาณสัก 20 กว่านาทีที่ผ่านมานะคะแม่น้อยก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง เอาไว้มันหลายๆหนาๆงามๆก็สิถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งสำหรับคนที่ชอบดูบรรยากาศเมืองนอก ที่อากาศหนาวๆหิมะตกหลายๆ แล้วมันงามแฮงตรงที่ว่าเห็นบ่คะตรงต้นไม้อะค่ะที่มันเป็นย้อยๆเป็นย้อยๆลงมาจังซั่นน่ะเวลาหิมะตกมาหลายๆ มันก็จะจับกันเป็นน้ำแข็งสีขาวสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ ดูบรรยากาศกันไปเลย